โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมกลับมาอยู่ในเกมที่เอ่อ <coughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ ก็ โอเคครับผมอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมา solo play นะครับผมในโหมด Battle Royale นะครับผมหรือว่า บี อาร์ นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ใน rank Legend นะครับผม Legend แล้วนะครับผมเล่นมาประมาณเอ่อ ประมาณห้าวันนะครับผมห้าวันวันละชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับก็ตั้งแต่ rank เอ่อ rank rank อะไรวะเออ rank ต่ำสุดอะนะครับผมเออวันนี้นะครับผมเราจะไม่ได้มาเล่น rank นะครับผมเรานี่เลยนะครับผมเราจะเล่น ยี่สิบ วี ยี่สิบ นะครับผม <laughs> พี่จะบอกก่อนเลยว่าหมวดนี้มันมากนะครับผมแล้วก็กูชอบมาก คือโคตรชอบเลยนะครับผมแล้วก็เป็นโหมดที่แบบยิงกันยับยับอ่ะเออแบบแบบยับอ่ะยับยับอ่ะ <laughs> เข้าใจคำว่ายับยับอ่ะเออ คือฝั่งเราก็จะมียี่สิบฝั่งนู้นก็จะมียี่สิบอ่ะอยากแบบให้มีแบบฝั่งละห้าสิบเลยอะไรประมาณนี้คือแบบ อยากยิงแบบวุ่นวายอ่ะเข้าใจปะยิงวุ่นวาย <laughs> เอ้ยกูทำไมกูพูดมากจังวะเอ้ยจะไปเล่นหรือจะไปพูดมันเนี่ยเออ เออเอาเป็นว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า let's go ทุกๆครั้งนะครับผมที่เราเล่นนะครับผมในโหมดอ่า ยี่สิบ วี ยี่สิบ นะครับผมเราก็จะเปลี่ยนจาก อ่ามุมมอง ที พี พี นะครับผม เป็น เอฟ พี พี นะครับส่วนอาชีพที่เราเลือกนะครับผมนี่เลยหมอ ต้องหมอเท่านั้นนะครับผมคือต้องหมอเท่านั้นคือมันได้เปรียบเนี่ยคือฮิวฮิวไปด้วยยิงไปด้วยคือแบบ คือมันอะฮัลโหล
Welcome to Warfare. The match is about to start.
คือไม่มีอะไรแบบที่จะแบบมันขนาดนี้แล้ว โอเคครับผมมาเริ่มกันเลย
Time for the mission. Get ready.
คือตอนนี้ มันเครื่องโทรศัพท์มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับผม คือ ก็จะพูดตรงๆว่าตอนนี้มันประสบปัญหาเรื่องการอัดคลิปนะครับผม คือเราอัดนะครับอัดแล้วแต่ว่าเราเล่นได้แค่ครึ่งเกมนะครับผมแล้วก็มันก็ดับไปนะครับ <laughs> โปรแกรมโปรแกรมอัดมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมหรือว่าโทรศัพท์มันจะเจ๊งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่นในกราฟิกแบบกากๆไก่ๆนะครับผมโอเค เออสวยโดดไปทีมมันเลย เยี่ยมไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ โอเคครับเราเราจะลงแยกกับเพื่อนนะครับผม เรามาตรงนี้ครับคือมันมีศัตรูอยู่แล้วถ้ามาตรงนี้นะครับผม บอกก่อนนะครับหยิบหยิบอะไรได้หยิบไปก่อน โอเค เหมือนมีคนข้างบ้าน ใช่ไหม มีปะ ไม่แน่ใจ โอเค เราเติมยาวนะครับ
Using adrenaline shot now.
<coughs> ระหว่างนี้นะครับผม เราก็หาของไปด้วย โอเค นี่เลยปืนที่ลั่นเร็วสุด
Chip terminal is almost ready.
สไนทองเหรอ ไม่จำเป็นนะ เพราะเรายิงสไนกากอยู่แล้วนะครับผม <laughs> โอเค เออ ไขคออะไรข้างบ้านมาเนี่ย เอ้ย อย่าพึ่งได้ไหม นะครับ ผม เราจะฟาร์ม
The safe zone is collapsing.
ฟาร์ม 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 ฟาร์มเอาลูกปืนก่อน เออ ไม่รู้ใครทำอะไรข้างบ้านนะ
Chip terminal is almost ready.
<laughs> โอเค เหมือนเพื่อนจะโดนครับ มันอยู่ไหนเพื่อน เหมือนจะได้ยินแล้ว ไถม่วงครับ ไถม่วงก็ลั่นเร็วนะ ได้อยู่ ไป เอ่อ skill ด้านซ้าย เอาเราต้องเอา airdrop ครับ ไป ยาวๆครับผม จังหวะนี้ วิ่งตาเหลือกเลยนะครับผม วงอยู่ด้านบน ชิบหายละ ใครเรียกวะเนี่ย เบอร์ เบอร์หนึ่งโห มันอยู่ข้างหลัง โอ้ย เราไปเอา skill ก่อนดีกว่ามั้ง แต่ว่าอยู่ในแดนศัตรูนะครับผม เลือกเอาดีไหมวะ ไม่ต้องอ่ะ ไม่ต้องก็ได้มั้ง <laughs> เสียวอ่ะ เออ เสียวเหลือเกิน เราต้องขึ้นไปบนเขาเพื่อจะกระโดดที่สูงนะครับผม เราจะหนีวง ไม่อยากเสียเลือด เราไม่อยากเสียเลือดนาย นายพาเราโดดไกลขนาดนี้ ไปเลยครับผม ไกลๆเลย โอ้ยฟาร์ม ฟาร์มแบบ เอาจัด ฟาร์มเอาจัด มาเลี้ยวจังหวะนี้ เราเข้าฟาร์มมา เพื่อนมีไหม เพื่อนไม่มี ไม่มีทีมกูเลย มีแต่ทีมมัน ดี เราเข้าวงก่อน
Airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
อ๋อ มี มีตัวโดด โอเค
Engaging the enemies.
นี่ไงตัวแรกเลยเป็นไงล่ะ
Reloading.
ก็มาดิครับ โอ้ เหมือนกลัวฮัลโหล โอ้โหข้างหน้าบาน โอ้โหปืนดีจัดจัด เอาเก็บเก็บลูกเออ ไปครับผมมันมันกำลังวิ่งเข้าโรงวงเอ้ย วิ่งเข้าโรงอะไรวะ เอ้ยใส่บอลได้
Terminal is almost ready.
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย ใครใครใคร มานี่เลยน้องไอ้หนู พวกเหลือเนี่ยมาทำอะไรแถวนี้ มาทำอะไรแถวนี้น้อง เก็บกระสุน ไปเลยบนบ้าน โพโพดีสุด โอ้ยหลอยอีกหลอยแรงเนี่ยหลอยหลอยคิวกูไปด้วย โอ้โหแม่งไกลว่ะ มาเลยน้องมาเลย จะเอาเหรอ
Stay put and give yourself treatment.
ไปไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ก็มาดิ ก็มาดิครับ โอ้ย บ้านนี้พี่คุมน้อง เฮ้ยโอ้โห แล้วกูลงมาทำไมวะเนี่ย กูลงมาทำไมเนี่ย พี่เดินยิงเลย อันนี้ไอ้หนู โอ้โหเสียงหาย
The airdrop is coming.
นี่ไงมาสิ พี่เดินยิงเลยน้อง มาเลย มาเลย มีเท่าไหร่ขนมาให้หมด เพิ่งลงมาเหรอ มาเด้ เอ้ย เอาไม่ลงหรอก เอาไม่ลงหรอก เอาลงยากอยู่ ลูกหมดอ้าว ไอ้พวกนี้มันก้าวร้าวก้าวร้าวเกินไป เฮ้ย ลูกหมดแล้ว นี่ไง ลูกพี่หมดแล้วน้อง โอ้โห มึงขนสไนมาแบบนี้ เอ้ย มาดิ เฮ้ย ไม่ใช่ ใครใคร ไหน ซุ่มเหรอ ฮะซุ่มใช่ไหม ใส่บอดี้ ใส่บอดี้ อย่าแย่งปืนค่อย เฮ้ยปั๊มยาก่อนแป๊บนึงใจเย็นวัยรุ่น นี่ไปไหนน้อง ไปไหนน้อง เอ้ยเพื่อนไอ้เหี้ย เพื่อนก็มาจังหวะนี้ โอ้ยมั่วซั่วตัวเหลียง มา ไขข้อมาเลยมึงทำไมมึงเยอะจังเลยตรงนู้น
Losing this fight.
เอามึงมึงไม่ใช่เพื่อนกูนี่ มาเลย มีเปล่า มาเลยครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปั๊มยาก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ้าว หลังกูแตกเลยจังหวะนี้ อุ้ย เพี้ยเหรอ เพี้ยเหรอดิ แพ้ไม่ได้อะไร โอ้ใครตายเป็นสิบเลยวะเนี่ย ไอชิบหายโอ้ปวดชิบหายเลย โอเคนะครับผมถ้าจบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมพี่จะบอกว่าแม่งมั่วมาก โคตรมั่วเลยนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้ะ